มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ ภาษากายของบอยปกรณ์ จากที่พระเอกดังบอยปกรณ์ออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงและยืนยันความบริสุทธิ์ใจประเด็นไอคอนกรุ๊ปที่เผยว่าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวหนึ่ง และตอนนี้ยกเลิกกับทางบริษัท The Icon Group แล้วค่ะ และก็คืนเงินค่าจ้างแล้ว พร้อมยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นผู้บริหารด้วย ล่าสุดนะคะสาวสวย ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายทำวิเคราะห์ภาษากายของหนุ่มบอยที่ออกรายการโหนกระแส ท่ากุมมือวางบนโต๊ะเป็นท่าคนที่เครียดมากๆมีความขอร้องอ้อนวอนอยู่ในนั้นด้วย ขอโทษคือรู้สึกจริงๆนะ เขาอยากจะขอโทษ เขาพยักหน้าเงึกๆ คิ้วขมวดตลอดเวลา คือคนที่เครียดที่สุด แสดงว่าเขาไม่สบายใจมากๆกับอะไรสักอย่าง ไม่ชอบมาก อาการเลียปากเม้มปาก คนพูดแล้วเลียปากคือเครียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาวะกดดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าร่างกายไม่ส่งเลือดไปเลี้ยงปาก ปากก็เลยแห้ง ก็เลยเลียปาก อันนี้เกิดจากสภาวะร่างกาย การเม้มปากคือไม่สบายใจและเครียด เป็นคุณบอยเม้มปากตลอดเวลา คิ้วขมวดตลอดเวลาด้วย ช่วงที่คุณบอยบอกว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายคุณบอย พยักหน้า ถ้าคนโกหกเขาจะส่ายหน้า อาการเงยหน้านิดนึงเหมือนคนปริ่มไม่ให้ไหล เกาคอ อาการนี้ของผู้ชาย เขาโคตรรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย คำว่ายินดีหักก็คือเขาหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ เขาพยักหน้า คลิปนี้แทบไม่มองกล้อง มองนู่นมองนี่อยู่ในหัวแล้วคิดยังไง พูดอะไรต่อ ไม่โอเคที่อยู่ตรงนี้ กลไกของร่างกายในการเลียปากก็คือเครียดขั้นสุดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ภาษากายของบอยปกรณ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ